สบายดีวิดีโอนี้ประดัดินจะพาทุกคนมาเบิงหอกองที่สูงที่สุดในประเทศลาวหอกองแห่งนี้เราสามารถย่างขึ้นไปสั้นสูงสุดเพื่อไปกราบไหว้สักการะบูชาพระพุทธหูที่อยู่สั้นเทิงสุดและเบิงวิวในเขตพื้นที่แห่งนี้ได้เลยมีความสูงคล้ายๆกับหอคอยหอกองแห่งนี้ประกอบมีเจ็ดสั้นแต่ละสั้นก็จะประกอบมีก,ะล,กล,ละกลกองข้องระคังเป็นต้นหอกอง ประดับประดาด้วยลวดลายต่างๆย้อมด้วยสีทองหลังคาเป็นทรงลาวบ่งบอกถึงศิละปะแห่งล้านสร้างประดับประดาด้วยหัวพญานาคลวดลายลาวต่างๆและมียอดโซฟาตั้งเด่นสง่าอยู่ท่ามกลางความเขียวงามของธรรมชาติหอกองแห่งนี้ตั้งอยู่ที่วัดปาเลไลสีวีไลบ้านไซฟองเหนือเมืองหาดไซฟองนครหลวงเวียงจันทร์ ถ้าเราเดินทางมาจากวงเรียนจินายโมก็จะเลยบ้านบบโอบ้านห้องบ้านทินเพียจนมาฮอดบ้านทาแขกแล้วก็จะเป็นบ้านไซฟ,ฟองเหนือแหงนี้นั่นเองพื้นที่เมืองหาดไซฟ,ฟองแหงนี้มีผู้คนอาศัยอยู่มายางยาวนานมีเรื่องเราเกี่ยวกับพญานาคยางหน้าเกงขามมีวัดวาอารามที่ศักดิ์สิทธิ์และสวยงามเป็นจํานวนหลงหลาย อย่าลืมมากินข้าวปุ้นแจ่วขิงบ้านหอมและแว่สมกะไว้สักราระบุตาวัดต่างๆในเขตพื้นที่แห่งนี้กันเดอ้อสำหรับวิดีโอนี้ปาระบินจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิง่งไว้พบกันวิดีโอต่อไปสบายดี